ก็มีอะไร
นี่ไงบินนี่ไง
ที่ปม
นี่
โอ้ยบินไปแล้ว
ลงลงลงตั้มหัวพี่
เอ้ยเอาไปไหนละ
ลงแล้วลงแล้ว
ไปไหนละ
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
เนี่ย
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง มาทำงานในเมืองไกล จะสร้างฝันที่วาดหวังไว้ เพื่อกลับไปบ้านเรา
นี่เราจะไปทำภารกิจกันในตอน กี่โมงไม่รู้ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเออ จะไปหาแมงจีนูนครับ ตามโคกตามป่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นวิธีบ้านๆของอีสานเขานะ เดี๋ยวผมก็จะไปลองฝีมือสักหน่อยว่าจะได้กับเขาไหมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสถานที่อยู่ตรงไหนไกลหรือเปล่าเนาะ มีรถซาเล้งไป โอ้ อันนี้มันสอยมดแดงเลยนะเนี่ย
โอ้ยสอยมดแดงนี่เขายาวกว่านี้อีก ไม่ไม่ได้นี่เขาต่อต่อไม้อีกนะ สอยมดแดง
เออลงแล้วกระป๋องลง
ยังไม่ลง
เก็บสิบ่เธอ
เนี่ยมันลงมาแล้วนี่ ลงลงมันบ่เห็นเลยเดี๋ยวไฟไฟ มันเด้อบ่มีไฟบ่
จะไฟอันนี้แล้วไฟโทรศัพท์
โอ้มันก็บ่สิได้ แนวหาอยู่หากิน ลงอยู่บ่นี่ มันบ่ลมหูมันด้วย
เนี่ยมันลงเลยตัวนึง
ลงมาดูก่อนถุงยางกันไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับไอ ป่าสงวนแห่งชาติ
เห็นไหม
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหม
เราจะมาส่องแมงจีนูนกันนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวผมมันต้องไฟแดงๆหรือไฟเขียว
นี่ไงตัวมันนี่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 พี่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 ว่าตัวนี้นะนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ไม่บ่
เห็นไหมตัวมัน
ๆไหน
แม่นอยู่บ่เนี่ยพี่ตาบ่แม่น คือพี่มันอันนี้ไปเบิ้ลระเบิดตัวต่ำๆโอ้ยเปิด
นูนแล้วก็มีอะไร
นี่ไงบินนี่ไง
ที่ปม
นี่เออ
นี่
โอ้ยบินไปแล้ว
ลงลงลงตั้มหัวพี่
เอ้ยเอาไปไหนละ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปไหนละเห็นไหม
ไหน
นี่ไงนี่ไง
นั่นนั่นนั่น
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
เนี่ย
เอาใส่นี่เอาใส่ขวดน้ำก็ได้
ไหน ขวดน้
นี่ขวดน้ำ
จีนูนจีโปม
ส่องให้หน่อยไอ้ไอ้หนูลองดูแมงจีนูนช้างหน่อยส่องให้หน่อย
ตัว แล้วหน้าไฟตัวเองอ่ะ มันเห็นไหม
ไม่เห็น
มันไม่ไม่ชัด
ฟันกันหลายๆต้นมันไปกินนู่น
เห็นนี่หวังจับตะกรวดติดเป็ดอยู่นะ
นั่นตกเลย ตกลงมันมีนะมันปอกลงมันจังเห็นเลยจังว่าถ่ายมันเก็บพอมันตกลงมันบ่เห็นเลย
ไฟไม่สว่างอ่ะอันเนี้ย
นี่แหละมันมีอยู่สองสามต้น
ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะ หมาไล่เห่า ได้แมงจีนูนอยู่เยอะมากในส่วนหนึ่ง แมงจีนูน แมงจีนูนช้าง มันชอบอยู่กับ ต้น แปลกนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้นที่นี่เขาเรียกว่าต้นน้ำเกี้ยง แต่ว่าถ้า ทางกรุงเทพทางภาษากลางก็จะเรียกว่าต้นรักนะครับ ต้นรักใหญ่นะ ตอนที่เนี้ย จะอยู่แต่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับมูลนี่ไม่ได้เยอะเลยนะไปหลายคนเนาะสนุกสนานนะครับเป็นวิถีดั้งเดิมของชาวอีสานนะครับเป็นวิถีพื้นถิ่นชาวบ้านนะครับ แล้วตอนนี้ก็ เดินทางกลับก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับว่าจะทำเมนูอะไรนะคงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ บ้านนั้นนะครับอันนี้ แมงจีนูน ใหญ่ อันนี้แมงจีนูนแดงนะแมงจีนูนแดงจะอยู่ตามต้นไม้ทั่วไป ต้นอะไรนะ ผักเม็ก ต้นเม็กอ่า
ต้นเสม็ด
ต้นอืม นี่ส่วนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย จะอยู่ต้น รักใหญ่หรือ ต้นน้ำเกี้ยงนะนี่ผลงานนะครับนี่ โอ้ ต้องจับมันใส่ในขวดกันเต็มเลย ต้นไอตัวแมงจีนูนประเภทนี้นะครับที่ผมเคยไป หามาเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นบางพื้นที่กลางวันเขาไปหา พันธุ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผมมั่นใจว่า มีกี่ที่นะครับแล้วก็พันธุ์แดง อย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่จะเจอตาม ตอมเสาไฟนะครับต้นไม้บ้างแต่มันก็มีพันธุ์หนึ่งนะที่อยู่ตามต้นมะขามต้นอะไรเงี้ยครับ จะเล็กกว่านี้นะเออ นะครับวันนี้ก็ โชว์ผลงานแล้ววันนี้จับแมงมาใส่ขวดก่อนนะครับ นี่ ได้ทั้งแดงทั้งไอ้แมงจีนูนยักษ์เลยนะครับ ไม่รู้เขาทำอะไรกินนะเดี๋ยว มาติดตามดูวันพรุ่งนี้เนาะว่า เมนูที่เขาจะกินกันคืออะไรเนี่ยนี่แมงจีนูนแดงนะ นี่ก็คือผลงานทั้งหมดของคืนนี้ของพวกเราใส่ขวดขวดน้ำดื่มนะครับแล้วก็เจาะรูไว้นี่ อู้เต็มเลย สุดยอด
ชอบลิน
อ๋อ นึกว่าเอามาทำแจ่ว
ก็นั่นแหละจะทำจะ
อ๋อนี่จะทำแจ่วเหรอ
ครับ
อันนี้กินได้ยัง ลองชิมดูนะ
ไม่ได้ใส่เกลือนะ
ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้เลย
ชิมได้แต่ยังไม่ได้ใส่เกลือเขาจะเอาไปตำจะเอาไปให้ยายตำ
นะ
เอาเอาอะไรลูก
โอ้ย แมงจีนูน เออนี่
ไม่ไม่
ฝีมือเอ้ยเพื่อน
ตอนยังไม่คั่วถ่ายไว้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแจ่วเนาะ
ถ่ายเดี๋ยวส่งไปให้ครูแอน ถ่ายรูป
ที่ฝีมือเจ๊เขาไปจะไปดู
โน่นยาย
เดี๋ยวจะไปหาไฟไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม นี่ มือ มือหา แมงจีนูนเมื่อคืนนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะนี่ผมลองชิมดูแล้ว
มันมันไข่แล้วมันมัน
อร่อยครับเดี๋ยวเรามาทำ
มันไข่แล้วมันเป็นไปกินอยู่มันไข่
มันไข่ เดี๋ยวเรามาทำ ป่น เรียกว่าป่นหรือทำน้ำพริกนะครับ อันนี้เป็นแมงจีนูน
โอ้ยจะสูงมันก็น่านหอดเลยเนาะ
แดงตัวเล็กเนาะอันนี้ตัวใหญ่ๆนี่ โอ้ อร่อยครับ หืม เป็นวิถีธรรมชาตินะครับ ของ ชุมชนนะครับของอีสานเนาะ ทุกภาคนะครับ เดี๋ยว เรามารอชิมกันว่าจะอร่อยไม่อร่อยนะ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็แม่ใหญ่จะ
ที่แรกมัน บ่ไข่
ทอด
ตำให้กิน
ทอดกรอบๆครับ
ทอดอีกนี่
เอาเอาไว้อยู่บัดนี้
จังตำได้ดอกทอดเมื่อวาน
หรือเพิ่นสิลาบอยู่
ได้เยอะเหรอครับเมื่อวาน
บ่บ่ลาบจังสิไปขอดอกเอาไว้
เมื่อเมื่อวานได้ได้เยอะกว่านี้ได้เยอะขนาดนี้ป่ะ
อุ้ยก็หลายคนอยู่เนาะ
เยอะกว่านี้ ได้หลายแล้วถุงข้าวเอียง
แต่ อันนี้เรามาเอามาทำ
อันนี้ ไปทอดซะก่อน
ใส่พริก
อันพวกบ่ได้มันหลาย
โอ้ใส่
หอมหอมหมูแดง
กว่าอันพวกได้มานี่ได้โดน
อันนี้อันนี้เขาใส่
มะม่วง
ผู้นึง
มะม่วง
มะม่วง
บ่ถือแต่โทรศัพท์บอกว่าเก็บเก็บ
โอ้ยมันมาเกาะโตข่อยบ่เก็บเพิ่นก็ได้
มีเลี้ยงเราไปไหม
คั่วแล้วเอายังทอดเลย
เขาเหมือนเขาเขามองเห็นเป็นต้นไม้ก็เลยมาเกาะเกาะ
ทอดมันจะกรอบ
<laughs>
มันจะกรอบใส่สีนัวๆก็ดี
ตัดงาไม่เก็บให้นะแม่
ที่นี่ตัวมัน
ฝั่งนู้นทำอะไรเนี่ยก้อย
ก้อยเนื้อ
เอาไปเฮ็ดใจเย็นๆคอยเฮ็ดเอามันก็สิได้หลายกว่านี้อยู่
โอ้ยไปหาหลายหม่องก็สิบ่ได้
ฝีมือท่านอบตก้อย
คนเล่นไปแต่หันก็เห็นแต่หันก็พาเขาไปเอาสามต้น
เนื้องัว ก้อยสิ้น
คอยเห็น
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อก้อยสิ้น
มันมีต้นหนึงอยู่ในอันดินเขาในแปลงมันคอยบ่ได้พาเขาก็ไปมันหกบ่ไฟก็บ่มีเนาะมีแต่ไฟ
เขาว่าบรรณทอนเขาว่า
แซ่บไหม อืม โอ้ตามละเอียดเลยนะปุ่นจีนูน เดี๋ยวกินกับ นี่อะไรนะดอกแค ก้อยก็อยากกินนะ
เดี๋ยวเราถวยมาที่ตั้งให้
ไอ้ตามหาว่าพาลงว่าเฮาเฮาน้ำอยู่เฮาไปน้ำบ่ได้ว่าซั่น
นี่นะ เป็นวิถีชีวิตของ
ลองมาเรียนเฮาก็บ่ไปเจ้าจะโล
อีสานนะครับ
ก็ไป
โตให้
แมงจีนูนนี่
ได้ถึงเรานอนปองงองอยู่
ลองดูดิ
ลูกไม่แพ้นั่น
ตอนนี้ก็
เขาจะได้ไปปลุกเอาอันลูกไผ่เขารับไปปลุกเอา
อืม รอดอกแคอยู่ดอกแคช้าหน่อยครับเพราะว่าต้องสั่งเข้ามาจากนู่นจังหวัด
มีแต่แขวคนนุ่มดอกคนเฒ่าก็ยำยุ่งๆขยะ
เมื่อซีมให้นี่
พอดีแหละแม่เอ็มที่ให้ข้าวกระเดียด
อืม
แซ่บแซ่บ อร่อยเลย อืมอร่อยดี
อ๋อนั่นจะอันนั้นจะตามละเอียด
ทำให้มันแหลกๆกว่านี้
อืม
บ่อันนี้เป็นไรดอกเอาโลดมันได้
อืมเอาเลย
อะไรเนาะ
ซ้ำเนี่ย
ยำได้แต่ตัวก็ยังยำ
อ่ะผักติ้ว
แม่
อืมแซ่บอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ผักติ้ว
ติวอร่อย
อร่อยอร่อย
ผักติ้ว
ไม่
ยินบอกเขาถามเคยมีไหม
เนาะ
เขาไปจากประเทศไทยที่นอร์เวย์นะครับไปจากประเทศไทยนะ
แถวนั้นพะเยา อัน
ผักติ้ว
ป้าแล้วเลยได้นี่
ทำไมป้า กินกับผักติ้ว เออเปรี้ยวดี เปรี้ยวไม่มากเปรี้ยวหอมหอมอ่ะ แต่ดอกแคเนี่ยที่วันนั้นน่ะที่ต้มครั้งแรกเนี่ยมีสองอย่างใช่ไหมขมมากกับไม่ไม่ค่อยขม
บอมันเอามาไม่ไหมแล้วมาลวกอันนั้น
แต่ไม่ขม
มันหลบก็ขม
อืมแต่ถ้าเอามาไว้นานจะขม
อันนี้มันต้มมันหลายส่วนหลายต้มมันหลุดจากดำนี่
อ๋อ
เอามาไม่ไหมมาลวก
อุ้ยอย่างเงี้ยต้มไว้อย่างเงี้ยแหละใส่ตู้เย็นกินได้นานนะเนี่ย
ก็ตู้เย็นเลย
ครับกินข้าวด้วยกัน
จงไว้ตักมาใส่นี่อีก
นะ มีทั้งก้อย ก้อย <laughs> ก้อย ป่นจีนูน โอ้โหได้เยอะเลยจีนูนเมื่อคืนป่น นะครับ เราเจอกันกับคลิปใหม่ๆครับ
เก่าเก่า
เวทีคนบ้านเนาะ
ถ้ากันนั่งจังสี่เลย